สวัสดีค่ะ แม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน พบกับช่องของพลายโชคชัยอีกแล้วนะคะ อากาศร้อนค่ะวันนี้ เดี๋ยวเย็นๆเนี่ยพ่อจะเอาไปลงน้ำสระอีกนะคะ ยังไงก็มาติดตามไว้นะคะ ฝากกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปลงน้ำสระไปเล่นน้ำสระนะคะ ร้อนค่ะวันนี้อากาศร้อนค่ะ อากาศร้อนมากเลยค่ะ นั่นก็สาวน้อย สาวน้อยมารอผสมพันธุ์กับพลายโชคชัยนะคะ น้องชื่ออะไรยังไม่รู้เลยค่ะ ยังไม่ได้ถามควานค่ะ ตัวนี้ตัวใหม่นะคะ ไม่ใช่บ่อพลอย ไม่ใช่ อ่าอะไร ไม่ใช่พังเอื้องหลวง แต่น้องชื่ออะไรยังไม่รู้เลย ยังไม่ได้ถามควาน น้องทับได้หนึ่งครั้งแล้วนะคะ นี่พลายโชคชัย สุดหล่อของเราค่ะ นี่ไปดูสาวน้อยกันนะคะ เดี๋ยวถ้ารู้จักชื่อน้องเดี๋ยวแม่จะถ่ายคลิปให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแม่จะถามควานก่อน ร้อนมากเลยค่ะ เดี๋ยวเย็นๆสักหน่อยเดี๋ยวพ่อจะมาเอาไปลงน้ำสระ น้ำสระการบินไทยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ พลายโชคชัยรับงานแห่ด้วยนะคะ สาวน้อยของเราร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวควานเขาก็จะมาเอาลงน้ำเหมือนกันค่ะ ยืนหันหลังให้สาวเลย ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าเอาไปลงน้ำเดี๋ยวแม่จะไปถ่ายให้อีกทีหนึ่งเนาะ ค่ะ หันหน้ามาแล้วค่ะนะ หันหน้ามาแล้ว ยืนโยกค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ